กราบสบายดีและสวัสดีเด้อนะพ่อแม่พี่น้อง
งามเติบเพื่อนเติบ
เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิร์สุขุสุคน ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้คำปันสุขนะพี่น้องเนาะตู้คำปันสุขก็ได้เดินทางมาอ่าที่บ้านพีนใต้เนาะก็ใกล้ๆบ้านสปอร์ตนั่นแหละพี่น้องเอ้ยวันนี้ตู้คำมาคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อเพราะว่าตู้ซิดเพิ่นไปพระธาตุโพนเนาะเพิ่นไปสูตรรถเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็มาเจอทีมงานยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะเออที่ว่าอยู่บ้านเดียวกันที่แหละอ่าเคสนี่ตู้คำมาก็เป็นแต่ว่า อ่าเคสเปิดใจพี่น้องเลยเนาะก็เคสหาคู่นั่นแหละพี่น้องอ่าเพราะว่าตู้คำก็บ่ได้ไปกับทีมงานมื้อนี้เนาะสิเป็นจังใดพี่น้องก็เข้าไปหับไปชมกันเด้อเนาะอ่าสำหรับผู้สาว ที่เปิดใจพี่น้องเลยอ่ะก่อนเข้าไปตู้คำก็ฝากหน่อยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำแน่เพื่อเป็นกำลังใจตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะตู้คำก็จะได้มีคลิปใหม่ๆลงให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมกันพี่น้องไป คือสิประมาณนี้เข้าไปกันเลยเนาะพี่น้องตัดภาพมากับป้าผู้สวนผักพี่น้องงามงามเนาะอ่ะคือจะเป็นผักผู้สาวเพิ่นปลูกนั่นแหละ อ่าเนาะพี่ทางนี้แหละพี่น้องเออเนาะ
โดยสบายดีตู้คำแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ทุกคู่ทุกคนเบิร์ดสมองสุบอลเนาะฝากติดตามช่องบ่าวกับไพ่บาวลาวได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม โดย บ่าวคำไพ่บ่เจ้าน่ะอ่าโดยอ่ะสบาย
โดย
เอาเลยสบายดีทางตู้คำ
ดีสาวแก้ว อื มใช้ผู้สาวมาเปิดใจทางไหน ใช้โอ้นี่บ่โอ้ยเอาสบายดีเด้อ
โอ้ ย
โดยสบายดี
เนาะ โดยโดย
โดย
อ่า
อื
สบายดีเด้
เลย
โดยโดย
อ
สบายด
ม
สบายดีี
อืมผู้สาวคือมางามแท้ตู้คำ
เพิ่น งามเนาะ
แม่น
นาครับเบิ้นเนาะตู้คำ
เจ้าเคยมาหรือบ่
โดย บ่ครั้งแรกเลยเนี่ย
อืมข่อยก็ครั้งแรกคือกัน
ครั้งแรกคือกัน
แม่น
แมน
รู้จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นแล้วบ่
ยัง
ยัง
ยังเนาะอืม
ก็สิได้ถามเพิ่นเลยเนาะขออนุญาตถามชื่อเสียชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก่อนชื่อหยังเนาะ
โดยมีนาง
น้องนาง
โดย
โอ้น้องนางน้อยบ่หรือว่านางดารา
นางนางนาง
นาง
นาง
น้องนาง
นาง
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 โดย
โอ
แม่น
อายุเท่าไร้ได้นาง
อ่า ตอนนี้ก็ยี่สิบหกจะเข้ายี่สิบเจ็ดแล้ว
สหกครึ่ง
แม่น
แมนอายุ
อ่ะ
สหกครึ่ง
สาวครึ่งกำลังงาม
แม่น
แมน
ของว่ากำลังสิได้เนาะเอาครึ่งก่อน
แมน
โดย
คืออายุอ่าสิบเจ็ดเนาะ
อายุ
สาวเจ็ด
แม่น
ยี่สิบเจ็ด
สาวเจ็ด
โอ้สาวเจ็ดแล้ว
สหกสิขาชัดเจน
โอ้จะเข้าสาวหกคือแบบว่า
เอ้า
ตู้คำนี่
ถูกคำแห้ง
<laughs> ที่เข้าสาวเจ็ด
เอ
<laughs> อ่าสาวหกที่เข้าสาว
อ
ลดอายุให้ลดอายุ
เจ็ดเนาะ
โอ้ว้าวมุกตลก
แม่น
อืม
ขนาดตู้คำนี่เนาะ
มุกตลกบ่
ก็กับหลังกับหนา
<laughs> เลยคืออยากเปิดใจเนาะอ่าเป็นอะไรคืออยากเปิดใจคือว่าอยู่ผู้เดียวมาโดดบ่หรือว่าอะไร
โดย แม่นอยู่ผู้เดียวมาโดนโสดมาโดน
อืมโสดมาโดนแล้ว
โดย
โดยโดยยังบ่เคยมีบ่เดี๋ยว
ยังบ่เคยมี
เอายังบ่เคยมี
อ่ายังบ่เคยผ่านชายจักเทื่อ
โดย
อืมยังบ่เคยผ่านเนาะ
แม่น
โดย
ยังบ่เคยมีการแต่งงานมาก่อนอ่
เพิ่นก็ แม่น
แมนอันนี้คือโสดแท้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ๋ยเนาะ
า อืม เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ยังมีคนคุยอยู่บ่หรือว่าบ่มี
อ่า บ่มี
บ่มีเลยโอ้มีแต่ว่าอยู่อยู่เพื่อนที่ชื่อบ่บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบ่ได้ว่ามีเวียกเฮ็ดหยังนี่
โดย บ่ บ่ได้เฮ็ด มีแต่ขายเครื่อง
โอ้คือเพิ่นเปิด้เปิดห้างขายเครื่อง
โอ เปิดห้างขายเครื่องขาย
แม่น
โอ
ของชำเนาะ
้โดยโดย
ค้าขายว่าซั้นซะ
อืมก็เลย
อันว่าที่คุยนี่บ่แม่นน้องเลือกบ่หรือว่าบ่มีคนคุยมา
บ่มีคนคุยมา
โอ
อื้
ก็คือบ่มีหนุ่มๆมาคุยเพิ่น
ม แม่นเพราะอีกอย่างน้องเพิ่นก็บ่ได้ไปทางไหนเนาะบ่ได้
โดย
แม่น
คอยออกนอกบ้านมี
โดย
โดย
แต่ว่าเฝ้าห้างขายเครื่องเนาะ
โดย โดยแม่น
อืมประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็บ่ได้เคยไปไทยไปหยังเนาะ
บ่ บ่เคย
อืมอยู่แต่บ้าน
แม่น
เรียนจบแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โดย จบแล้ว
อืมจบไสน้อ
จบเรานี่แหละ ใกล้ใกล้เรานี่แหละ
มเจ็ดบ่
อ๋อ
โดย
ก็เลยบ่ได้ไปต่อวิชาชีพ
อืม
โดย ต่อ ต่อจบมาแต่ว่าบ่ได้ไปไส ก็ญ้อนคือว่าแหละ ทุนเราบ่มีว่าซั้นซะ
อ๋อโดย
ส่วนมากสิทุนเนาะบ้าน
แม่น
แม่น
เราสิมี
โดย
ทุนบ่หลายแม่น
ขาดทุน
โดย
ส่วนมากมันสิเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าก็เลยออกมาอยู่กับพ่อกับแม่
โดยอยู่กับพ่อกับแม่
อืมเปิดร้านค้าขายเครื่องของซ้ำนี่แหละเนาะ
โดย โดยขนาดว่า
อืม
อยากได้ทุนมาต่ออันออกทางข้างนี่ก็ยัง ยังบ่มีทุนว่าซั้นซะ
อื ม
อ๋อ
โดยโดยโดย
เติบโตให้มันเติบโตใหญ่อ่า
แม่น
ขยายร้านว่าซั่นซะ
แม่นก็อย่างนั้น
แม่น อยากขยายออก
โดยก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะอ่า
โดย
บ่มีหยังที่แบบว่าได้มาง่ายๆดอก
โดย
มันก็ต้องค่อยสร้างค่อยสาไปเนาะสะแก้วเนาะ
โดยก็ให้ลูกสาวผู้เดียวบ่หรือว่าจั่งใด
อ่า
แม่น
อืม
สาวเดี่ยว
บัดนี้
แต่ว่ามีน้องชายผู้หนึ่ง
อืม
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าเปิดใจหาคู่ดีกว่าพอมีผู้มาช่วยพาสร้างภาษาเนาะ
โดย
แม่น
แม่น พอมีคนมาช่วย
อืม โดยโดย
โดย
ช่วยสร้างช่วยสา
และที่
ช่วยเลี้ยงครอบครัว
เจ้าคิดไว้นี่อ่ะถ้าจะเปิดใจเนาะถ้ามีหนุ่มๆมาคุยนี่ว่า อ่า อยากอ่ามักเจ้านี่เจ้าเจ้าสิมักสไตล์ใดแบบใดอายุประมาณเท่าไหร่หั่นนะ
อ่า สำหรับนางเองเนาะก็ อั่น สำหรับอายุก็สามสี่สิบขึ้นไป
สามสี่สิบ
ว่าซั้นซะ โดย
อืมสี่สิบขึ้นไปกันยังได้เนาะ
แม่น
โดย
อ่า
ฮอดเจ็ดสิบแปดสิบบ่ได้ตอนนั้นเนาะ
เอ้า อ่าอายุเพิ่นหลายแล้วได้ได้หลายเจ้าจั่งอยากคบกับคนอายุหลายกว่าเนาะ
โดย บ่ไหว ก็ญ้อนว่า
ก็อยากรู้สาเหตุ
อั่น เพิ่นอายุหลายกว่าเราเนาะ ก็เพิ่นคือสิเข้าใจเราว่าเราเฮ็ดหยังก็คือสิเข้าใจ บ่ขัดใจว่าซั้นซะ
อื ม
โดย
อีกอย่างก็เป็นผู้ใหญ่อ่าเพิ่นคือสิมีความ
แม่น
อ๋อ
รู้เนาะ
โดย
อื
แม่น
โดยคือว่าเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สิรู้แบบว่าอ่าสถานะครอบครัว
ม แม่น
โดย
แล้วก็รู้แบ่งอ่าเบาภาระเราได้หลายหลาย
อืม
โดยโดย
อย่าง
แม่น
แม่นก็คืออันทางน้องก็คันว่าคุยนี่บ่ว่าสิเป็นหนุ่มฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็คุยได้เบิดบ่
อืม
โดย ได้เบิด โดย
โอ้ต่างประเทศกับภาษาก็บ่คุยกันได้บ่รู้เรื่อง <laughs>
โอ้ แต่ว่าต้องแบบสื่อสารกันเข้าใจรู้เรื่องได้คุยเนาะต่างประเทศ
โดยโดย
โดย
โดยโดย
ต่างประเทศกับบ่ไกลมั้งบ่คำไผ
บ่บ่ไกลได้คือประเทศเพื่อนบ้านเฮานี่แหล้วเวียดนามจังซี่นะ
โอ้ เวียดนาม
แม่น
อืม
เวียดนามประเทศไทยจังซี่เนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย
โดย
อ่าเข้าใจเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นเปิดใจมื้อนี้ก็ อ่าหนุ่มๆเนาะหรือว่าเบิ่งในช่องก็ สนใจ ถ้าสนใจนี่ สิเฮ็ดได้เจ้าสิเฮ็ดได้
ถ้าเพิ่น
ถ้าสน
ถ้าเพิ่นขอเพชรขอได้สิให้อยู่บ่
สนใจเนาะ
โอ้ อันนี้ก็ แล้วแต่
อื
<laughs> ยูทูบเบอร์เพิ่นเนาะ
ม อ
โดยื
มแล้วสิบ่เพิ่นให้บ่
โอ้
เอา
ก็คือทางน้องก็ให้อยู่ที่เพจไลน์ ทาง YouTube นี่
เออให้ ให้
โอ้น้อง
โอ้
ให้ให้
แต่ว่าเป็นหลังไมค์ซะ
เพิ่นหมายความว่า โดยเพิ่นสิมาให้ยูทูบเบอร์เฮาแ
โดย
อ
ต่ว่ายู
แม่นื
ม
ทูบเบอร์เฮานี่สิให้ผู้บ่าวหรือบ่ก็
แม่น
สุดแล้วเพิ่นว่า
เอาจังซั่นบ่
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เพิ่นสิให้
โดย
อันเฟซหรือว่าให้ ไลน์ นี่ทางหลังไมค์เพิ่นบ่สะดวกให้หน้าไมค์
โดย
อืม
ว่าซั่นซะเนาะเบา
โดย
โดยโดยโดย
ถ้าให้หน้าไมค์นี่มันก็สิเป็นการแบบว่า
มันหลายโพดเนาะ
มันหลายโพด
แม่น
แม่น
จัก
อ่า
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเข้ามาในรูปแบบใด
ใครเป็นไผ
อ
ว่าซั้น
แม่น
ืมแม่นแม่นแม่นเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันมันอันนี้มันสาธารณะนี่เนาะ
โดย
แม่น
อ่าเทื่อหลายคนเห็น
โดย
แอดเข้ามาเฮาก็ เดี๋ยวมันสิ ยุ่งยากอีกเนาะ
แม่น
อ่าบ่ฮู้สิคุยแนวใดได้พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
อ่ามันหลายคนเนาะ
โดย
กินข้าวกินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
โดย กินแล้ว
อื
ข้าวเช้ากินแล้ว
ม โดยโดยข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงยัง
ทีมงานได้กินแล้วบ่ทางยูทูบเบอร์นี่
กินข้าวเช้าบ่หรือข้าวเที่ยง
ยัง
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
โอ
ยังยัง้
เนี่ยจะกินกับน้องเพิ่นแน่ๆนี่อ่า
แม่น
แม่น
กินข้าวเที่ยงนี่เด้อมื้อนี้
ก็ สิมาซิมฝีมือน้องเพิ่นพร้อมนะมื้อนี้
แม่เนาะ <laughs> เลยเลย
ได้ได้
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจัดหยังให้บ่
มาฝากจับหน่อย
ยังบ่ทันรู้
อ่า ปวดนิ้ว
อ่ะคือว่า อ่านางได้เปิดอ่าทางน้องได้เปิดอัน ใจมานี่ได้จักมื้อเดียวก็
อ่า หากะสองมื้อ อันนี้เป็นมื้อที่สามเจ้า
โอ้ หากก็สิเปิดใจมาใหม่ๆร้อนๆนี่เนาะโอ้ยสดๆร้อนๆนี่เด้นี่นะ
โดย โดย
แม่นยังใหม่ๆยัง
โดยยังใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
อุ่นๆอยู่เนาะสาวแก้ว
แม่น
โดย
ก็คือว่าเปิดใจมาก็มีคนโทรมาหลิ้นมานำน่ะบ่มาโอ้มาลมน่ะบ่
โอ้ ยัง
ยัง
โดย
โอ้ยก็คือว่าแหละเนาะก็ยังใหม่แน่
โดย
บางคนก็ยังสิบ่ฮู้เพราะว่าอีกก็หาสิเข้ามาก็สิบ่หลายช่องเนาะ
โดย โดย โดย
โดย อืมก็คือทางน้องเพิ่นก็ อยากเปิดใจหาบ่แม่นว่าสิเอาแต่คนคุยเนาะ
โดย
เปิดใจหาคนรัก
โดย
คนที่พร้อมจะสร้างครอบสร้างครัวเนาะ
โดย พร้อมที่จะ
โดย
แม่น
ช่วยสู้ว่าซั้นซะ
โดย
แล้วก็เน้นไปผู้ที่โสดแล้วก็ฮักจริงเนาะสาวแก้ว
โดย
คันแบบว่า
ตั๋วเมียมาก็บ่เอา
ออกมาแบบ คนมีลูกมีเมียออกมาตัวมาอย่างนั้นบ่เอาเนาะ
โดย
เออ
แม่นบ่ตุคำ
ไปยังน่ะ
คันว่าคนมีลูกมีเมียมาตัวเว้ามักมาอย่างนี้ทั้งน้องเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่า
แม่น
โดยบ่เอาลอยเมียมาบ่เอา
ต้องเอาแบบโสดดีๆแล้วก็พร้อมสาพร้อมสา
เอาโสดดีแต่ถ้าว่าโสดแปลว่าแบบพอห้างพอหมายอย่างซี่เด้
โดย
โอ้ ได้บ่เป็นหยังพร้อม
ได้คือกันเนาะ
พร้อมให้โอกาส
โดย
พร้อมให้โอกาส
โด
โ
เนาะเพียงเนาะ
ย
ดย
อืมแต่ก็ถือว่าโสดเด้เนาะ
แม่น
แม่น
ถือว่าบ่มีหยังแล้วแต่ถ้ามีครอบมีครัวอยู่มาจีบนี่ก็ บ่ปานใดเนาะบ่จบบ่งาม
โสด โสดลูกติดนะพอเอาได้เพิ่นน่ะ
โดย
แม่น
แต่ว่าโสดเมียติดนี่บ่เอาเพิ่น
แม่น
บ่ได้บ่ได้เนาะโสด
ว่า
โดย
เมียเพอบ่ได้
อ่าเว้าหยอกน้องเพิ่น
อืมแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยกะคำๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
โดย
อืม เพราะว่าเฮาก็อ่าบ่ได้มาหาน้องเพิ่นจักเทื่อ
แม่น
เห็นแต่ในคลิปอ่าช่องอื่นๆที่เขามา
โอ้มีคนมาถ่ายอยู่บ่นี่
แม่น
โอ
กะจักช่องแล้วเขามาถ่ายเจ้า
้
อ่า ก็มีอยู่ ก็ช่องแรกก็คือสาวสาย
โอ
อื้ มสองเด็กสาวสาย
โดย
โดย
สาวสายบ้านเฮานี่บ่บ้านโคกคือกันเนาะ
แม่น บ้านเฮา
แม่น
แม่นแหละ
อ๋อเป็นหมู่อยู่กันบ่จังว่าแนวใด
บ่ บ่
อ่าเพิ่นมาอ่าซื้อของอยู่ร้านบ่
อ่า อันน่ะ เห็นเพิ่นอยู่ร้าน อั่น ข้าวแดงว่าซั้นซะ
โอ้ โดยโดย
อืม
ก็เลยเพิ่นก็เลยสิถามเจ้าเปิดใจบ่ผู้สาวนี่สิแน่เนาะ
โดย แม่น
ก็เลยประสบถึงเหมาะๆกับเพิ่นอยากเปิดใจแน่
แม่น
โดย
เพิ่นอยากหากำลังหาอยากหาคนอ่าพาสร้างครอบสร้างครัวแน่ว่าซั่นซะเนาะ
โดยเหงาว่าซั้นซะ
เป็นผู้นำเนาะ
คนเหงา
โดย
เวลานั่งขายเครื่องก็เวลาอ่าลูกค้าบ่มาก็ บ่มีคนคุยเนาะ
โดย
ก็สิเหงาเงียบ
ต่อไปนี้สิบ่ได้เหงาแล้วล่ะต่อไปนี้เนาะ
แม่น
แม่น
ต่อไปนี้บ่เหงาแน่ๆ
อาจสิว่าโอ้โทรศัพท์ข่อยสิเพแล้วบ่จักเนาะเพราะว่าสิเข้ามาเรื่อยๆหั้นนะ
<laughs> แม่น
ต้องเพิ่มเครื่อง <laughs>
อืม
<laughs> ถ้าเป็นแบบนั้นต้องเพิ่มเครื่องเลยเนาะ
อืมเพิ่มเพิ่มโทรศัพท์นี้
แม่น
อืมโดยโดยโดย
เพราะว่ายามตายไวเพิ่นว่า อืม
จองเอาโลดเด้อเนาะ เอฟ ซี เพื่อที่เบิ่งคลิปนี้กันเนาะอ่า
อืม โดย
เบิ่งเพิ่นนี่คือสิดุมันอยู่
แม่น
เพิ่นนึกว่าเฮือนเพิ่นมีแต่ลำหมอกลำมันพี่น้องผู้
แม่น
ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะตู้คำ
ผู้เอาให้เต็มเอิ้งปลูกผักปลูกหญ้า
อ๋อปลูกผักเอง
เบิ่งแน่
ปลูกผักสวนครัวกุ้มอยู่กุ้มกินได้
โดย
ผักสลัด
เพิ่นน่ะ
แม่น
โดย ปลอดสารพิษ
งามซ้ำ
อืม
ปลอดสารพิษบ่
แม่น
โดย
อ่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย
ปลูกเองกินเอง
ใส่แต่ฝุ่น
แม่นปลูกเองกินเองแซ่บเอง
แซ่บเอง
<laughs>
ปลูกมันนี่ก็ปลูกเองบ่
แม่น ปลูกเอง
อ๋ออันนี้เนี่ยคือเรือนเจ้าเองบ่
อืม
มีพ่อคุณแม่จ้ะ
อ๋อ
อืม
นี่คือเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เพื่อนเจ้าเองยัง
เฮือนพ่อเฮือนแม่
แม่น
บ่ทันมีเพราะว่าเพิ่นก็ยังเป็นชาวโสดอยู่
แม่นเพราะว่ายังบ่ทันมี โดย
อาจยังอยู่เพื่อนพ่อเพื่อนแม่ไปก่อน
อาจสิมีอยู่อนาคต
แม่น
เนาะ
โดย
แต่ตอนนี้ยังบ่ทันมาฮอด
แม่นค่อยสิรู้อนาคตเนาะ
แม่น
คือเงียบแท้บ่คำ
เงียบแน่เนาะข่อยบ่มีแนวถามเราเลย
เอ้า
แต่เจ้าได้ถามเรา
งวกทั้งบ่คำก็เงียบบัดนี้ทั้งเว้าคำไผก็เงียบ
อืม เขินบ่เนาะ
มีแต่เบิ่ง แม่น
ไปกับพาบางไผเขินเจ้าบ่ได้จะมีเมียได้ชาวได จะมีครอบครัวแล้วจะเขินน้องได้ <laughs> เขาอายบ่
โอ้ยข่อยอาย แม่นเพราะว่าข่อย
เออ
อ๋อ
มาเห็นน้องครั้งแรกข่อยก็ บ่ฮู้จักแนวถามข้อยก็ยังอยากอายน้องแน่
เพราะว่าเราก็
ก็
โดย
บ่เคยพ้อกันเนาะ
แม่น
แม่น
อ่ายังบ่ชินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็มีแต่ว่าอยากฝากกันถึง เอฟ ซี คันว่าผู้ใดเป็นหนุ่มโสด หรือว่าอันพ่อห้างพ่อหมายโสดลูกติดกะเผาจัดเผาจองเผาจีบเนาะเพราะว่าทางน้อง
โดย
แม่น
เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวมากก็เหงาเพิ่นว่า
อืม
โดย
คันอ่าสมมุติว่าเป็นหนุ่มไทยเพิ่นมาจีบน้องแต่ว่าเพิ่นอยากได้น้องไปอยู่พุ่นเด้ซะ
อันนี้ก็แล้วแต่เราสองคนว่าสิคุยกัน
อ๋อโดยๆ
โดย
แต่ว่าไปแม่นบ่
คัน คันว่าตกลงกันได้ก็โอเคเนาะ
โดย คันว่าตกลงได้ คันว่าตกลงกันได้เว้าเว้าเข้าใจกันว่าซั้นซะ
โอ้ก็ต้องคุยกันไปก่อน
อืม
โดยโดยโดย
คันว่าอัน
ขอเพียงแต่เว้าเข้าใจกันเพิ่นน่ะเว้าคำ
โดย
โดย
ถ้าอ่าเว้าเข้าใจกันนี่ก็ฮ้วยอ่าเว้าบ่ได้เด้อเนาะ
แม่น
โดย
อาจสิไปอยู่นำเพิ่นก็มี
โดย
อนาคตเนาะ
แม่น
มันบอกบ่ได้บางเทื่อไปพุ่น ลืมพี่ก็มีได้เฮ้ย
<laughs>
ไปพุ่นก็เนาะ
แม่น
บ่ลืมเราก็ต้องได้เที่ยวไปเที่ยวมาว่าซั้นซะ
แม่น
โดย
อืม
บางทีอ่าเพิ่นเว้าเข้าใจเราเพิ่นก็อาจสิมาอยู่นำเราก็มี
แม
แม่น
โด่ย
น
แต่ในลึกเบื้องลึกของน้องนี่ อยากให้มาอยู่พี่หรืออยากไปอยู่พุ่น
อ่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาอยู่นำเราเนาะ อยู่พี้หั้นนะ
อ่าแม่น
อ๋อโดยโดยโดย
อยู่นำพ่อนำแม่
โดย
อ่าอีกอย่างพ่อแม่ก็บ่มีไผ
อืม
แม่น
อืมเจ้าลูกสาวกกเลยแม่นบ่
กก กก ผู้หญิงผู้เดียว
โอ
อัน้เพิ่นนั่นกกก็อยู่นี่ลาก็อยู่นี่
อยู่นี่เบิดเลย
แม่น
อื
โฮมอยู่เพิ่นเบิด
ม
อืม
โดยโดยอยู่ได้อยู่ดอกเนาะมากับผู้พี่น้องเฮือนเพิ่นกำลังบากใหญ่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าสร้างมาให้เลยเนาะ
แม่นสบายเลยอันตุคำเอ้ยเพราะว่าทุกอย่างก็
<laughs>
พอเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นปูทางมาให้แล้ว
แม่นไม่ได้มา สร้างเพิ่มเติม
แม่นคันว่า
อ่าอยากได้หยังกันเนาะ
คันว่าจะให้มันตัวมันงามกว่าเฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากะมีแต่เฮ็ดใหม่
อืม อ่า
ใหญ่กว่าเก่า
แม่นจะมาเฮ็ดมาสร้างเอาไหม
แม่น
อ่า เรื่องอายุเพิ่นก็บอกอยู่เด้
โดย
สามสิบสี่สิบขึ้นไปเนาะถ้าแก้ว
แม่น
สี่สิบห้าสิบกะคุยได้ว่าแต่คุยเข้าใจกัน
อ่า
แบบ
ทางน้องเพิ่นกะ
หกสิบเจ็ดสิบเพิ่นก็บ่ได้เว้าอานุอานามเนาะ
โดย
แม่น
แม่น
มีแต่สี่สิบขึ้นไปเพิ่นว่า
อืมโดยโดยเอากะ
แต่ว่านิ่นเป็นคนโสดแท้
แม่น
โดย
แบบว่าเผือ
โสดแท้โสดแท้
แบบว่าหนุ่มมัน เมียเผือมาน่ะทางน้องเพิ่น บ่อยากอันตกลงปานใดเด้อว่าอันตู้คำเด้อ
<laughs> โดยโดยโดยอ่า
อ่าคือทางน้องก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ล่ะ
โดย เฮ็ด
อ๋อ
อื ม ได้จากสอบปีนี้
ปีนี้ได้แปดสิบ
แปดสิบโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้
อืม ถือว่าได้หลายเด้
ถือว่าหลายเนาะ
ได้หลายได้หลาย
แม่น
หน้าข่อยบ่ฮอดซ้ำเจ็ดสิบหนึ่ง
แม่น
<laughs> บ่ซ้ำเพิ่นบ่
เฮ็ดน้อย
แม่นยังบ่ซ้ำอ่าสาวนางอยู่ได้นี่เนาะพี่น้อง
อา
อ่าเพิ่นได้ตั้งแปดสิบพู
เพราะที่แรกๆข้อยคิดว่าเพิ่นน่ะมาแต่ไทยเด้นี่
อืมเอาคือว่าคิดนั่น
เอ้าก็เห็นเพิ่นผิวขาวคนงามนี่เนาะ
แม่น
อืมผิวขาวผิวเนียน
ก็แบบว่าเราก็กายทางนี่มาอยู่ก็คือบ่ค่อยเห็นว่า
ผิวขาว
โดย
ซั่นนะ
ผิวขาวผิวเนียนหน้าขาวเปิ้นๆอยู่นะตู้คำ
เพราะว่าปกติเราเห็นที่บ้านเรานี่ผิวสีคล้ำๆเนาะพออยู่บ้านนอกบ้านนาเราอ่าแต่ถ้าไผมาแต่ฝั่งไทยหรือว่ามาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานที่พุ่นนี่สิผิวใสเนาะ
แม่น แม่น
แม่น
อ่าน้องเพิ่นผิวใสสาวแก้วก็เลยคิดว่ามาแต่ไทยอื
อันนี้ก็ แม่นก็คิดว่าเพิ่นมาแต่ไทย
ม
คือทางน้องนี่บ่ได้เคยไปไทยจักเทื่อบ่
โดยโดย
บ่ บ่เคย
โอ้ตู้คำเอ้ยคันเพิ่นบ่ได้เคยไปไทยหน้าเพิ่นยังเนียนยังขาวปานนี้
แบบ
<laughs>
คันเพิ่นไปไทยนี่มานี่สิซ้ำใดเจ้าวะ
แม่น
อันน่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำประเทศเราก็บ่ได้เคยไปบ่
บ่
อ๋อคือว่าเรียนจบมาก็คือว่ามาขายเครื่องเลย
อืม
แม่น จบมาก็ขายเครื่อง
โอ้คือว่าเพิ่นมีมีอาชีพหลักๆขายเครื่องเลย
แม่น อาชีพคือค้าขายหลักหลักซะว่า
แม่
อ
ซั้น
แม่เพราะว่าพ่อแม่ลงทุนให้เลยเนาะ
ืม
โดย
โดยโดย
โดยเพิ่นก็สิลูกสาวเดียวก็บ่อยากให้ไปไสว่าซั่นซะ
แม่นแม่น
แม่น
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 พ่อแม่เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะคันไปก็
แม่นเพิ่นก็มีแต่อยากให้อ่าน้องนี่โอ้ยเอาลูกเขยมาเถินว่าซั่น
<laughs>
<laughs> เนาะ
ลูกสาวเดียวเนาะ
แม่นเอาลูกเขยมาซอยเวียกซอยงานแหน่ว่าเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็พอมีผู้ขับรถไถเปลี่ยนเพิ่นว่า
เพิ่นก็ อ่า แม่น
ทางพ่อเพิ่นก็เลยเนาะ
อืม
โดย
พอเฮ็ดนานี่มีแต่พอเฮ็ดขับรถถอกรถไถกันเนาะอ่า
แม่น เพิ่นก็คือสิแก่เติบแล้วแหละแก่โตอยู่
อืม
เนาะ
พอเพิ่นน่ะบ่
แม่น
โดยโดย
แม่น แก่แล้ว
เอ้าแต่ลูกสาวยังส่ำนี้หั้นนะ
อืม ชาวกว่าเลยเนาะ
แม่นสาวกว่าแล้วพ่อเพิ่นก็สิประมาณห้าสิบ สี่สิบห้าสิบพุ่นแหละเนาะ
แม่น
แม่นแม่นประมาณนั้น
กายแล้วหกสิบแล้ว
กาย
หกสิบ
อ๋อ
หกสิบ
ยังหก
แม่น
โอ้
สิบบาดนี้
หกสิบหกสิบกว่าแล้วก็บ่ฮู้แล้วคันแต่ลูกเพิ่นก็ยังยี่สิบหกครึ่งแหละ
อืม สาวครึ่งสิสาวเจ็ดเนาะ
สิฮอดยี่สิบเจ็ดแหละ เนาะ
อืมแต่พอเพิ่นจังให้ลูกเปิดใจแล้วเนาะ
โอ้ยสาวหกเคย
แม่น
อ่
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็โอ้ยถึงบ่ได้เด้สิได้อันลูกเขยมานั่นแบกเบาภาระพอได้ซอยเหือซอยแห้งก็มี
า อื ม
โดย
โดยโดย
ก็คือว่าน้องนี่ถึงสิโสดมาโดนปานนี้ก็บ่ได้เลือกบ่ได้หยังเนาะ
โดย
อืมยันว่าโอ้ยผู้นี้บ่เอาดอกแบบว่าเป็นนั่นนั่นนั่นนี่สินะเนาะแบบ
คิดว่าเขาเลือกเองติ
เอ่อ
แม่น
บ่แม่นเนาะ
คือหนุ่มๆในบ้านเดียวกันก็มีอันเข้ามาคุยมาหลิ้นอยู่บ่
อ่าเพิ่นบ่ได้มาจีบบ่
ส่วนหลายอยู่บ้านเดียวกันน่ะบ่มี เพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันส่วนหลายสิเป็นหมู่กันเบิดหั้นนะ
อ๋อ
ก็เลยบ่กล้าแบบว่าจีบเป็นชู้เป็นแฟนเนาะ
โดย
โดย
ก็มีแต่ว่ามาโอ้มาลบมาหลิ้นกันถือเป็นแบบธรรมดานะสาวแก้ว
แม่น แม่น หมู่คู่ว่าซั้น
ๆแม่นแม่น
เพิ่น
มันใกล้
ซะ
ก็เลยอัน
เฮือนเคียง
แม่น
แม่นเพิ่นก็เลยอันครองโสดอันไปหลายสมัย
<laughs>
ต้องโสดมา
หลายสมัย
หลายสมัย
แม่น
บางคนนี่ก็
โอ้ย
ได้แชมป์
มีตั้งแต่สิบหกเนาะสิบห้าสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดตั้งแต่สิบแปดเช้านี่ก็มีแล้วบางคนเนาะ
แม่น แม่น
แม่น
เป็นครอบเป็นครัวมีลูกมีเต้าหลานแล่นนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
อ่าทางประเพณีบ้านเฮาก็มี
อันนี้ แม่น
อันนี้ก็บางที่หมู่
ทางน้องเพิ่นพัดยังกันว่าของโสดมาโดด
อืม
แม่น
แม่น
อันนี้ก็บางที่หมู่เพิ่นรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันจักว่าอันมีลูกมีเต้าอะไรก็บ่จัก
มีลูกแล้วจักเนาะ
แต่งการแต่งงานไปแล้วจักบ่
แม่น
โดย ผู้หญิงก็มี
มีอยู่บ่
โดย
รุ่นเฮียนำกันนี่
โดย
เอาผัวไปแล้ว
โดย ผู้เอาผัว
อ๋อผู้พี่น้องเอ้ย
ผู้เอาเมีย ก็เลยครองโสด
อ๋อ
แต่พอยังแบบอยากเปิดใจแล้วเนาะหมู่
แม่น
แม่น
เยอะไปจักล็อกอันนี้
เอาเบิ่งแหน่ข่อยจนมีลูกลูกข่อยใหญ่แล้วเจ้ายังบ่ได้ผัวว่ะนะบัดนี้
บัดนี้นะ
<laughs> อ่า
บัดหมู่หมู่เห็นนี่โอ้ยว่าผู้สาวแก่ได้เจ้าน่ะแก่แล้วว่ะมึงแน่รุ่นเดียวกันกันจนมีลูกมีเต้าว่าซั่นนะ
ๆอืม อ่ากลายเป็นแบบนี้ซะบัดนี้อืมเนาะเป็น
แม่น ญาติว่านะเนาะเราก็คิด
เป็นแซวหยอกเนาะ
อ่า
แม่น
แซวหลอกหยอกน้องเพิ่นไป
อืมนี่คือ
ที่แท้ก็บ่ได้แก่ดอกซ้ำนี่ก็ดิ
แม่น
พอดีพี่น้องเอ้ยถ้าสร้างครอบสร้างครัวกับพอดีอ่าสร้างครอบสร้างครัวพอดีว่าบ่ได้เป็นห้างเป็นหมายดอกเนาะ
แม่น
แม่น
กำลังสร้างเนาะ
พอดี แม่กำลังอยากได้อยากมีซ้ำเนี่ย
โดย
โดย
แต่หลักๆนี่อ่าทางเห็นบ่อ่าทางประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะ
แม่น
สามสิบห้ายังบ่ได้มีครอบครัวได้
แม่น
อืมสามสิบห้านี่ยังสร้างหาเงิน
อืม คือว่าซ้ำนี่ก็แต่ขนาดอายุซ้ำน้องนางนี่เพิ่นก็ยังว่าน้อยเนาะ
เพราะ
แม่นยังว่ายังน้อยอยู่เนาะ
แต่อันนี้ทางน้องนางนี่คิดว่าตัวเองโอ้ยแก่แล้วอะไรบ่
โดย
<laughs> บางที่อันรุ่นน้องนี่ก็ยังจนว่าเอาลูกมาผัวไปก็มี
โดยโสดหลายสมัยโพด
อืม
อื
<laughs>
ม
โอ้ยบ่ต้องคิดน้อยใจเนาะอ่ะ
โดย
เพราะว่าหนุ่มลาวหนุ่มไทยเนาะถ้าสนใจทางน้องก็ติดต่อเข้ามาได้พี่น้องเอ้ย
มาเยี่ยมมาหาก็ได้
โดย แม่น
เนาะมาเล่นน้ำเนาะมาทำความ
แม่น
สิมา
รู้จักกัน
มาเยี่ยมมาหาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงทักมาทางเฟซบ่าวกับไผเลยสิพามาเฮาเทือนทางน้องนางไปเลยเนาะตู้คำ
โดย
<laughs> โดย
โดยคันว่า
มันกับบ่ไกลจากบ้านเฮา
แม่นคันว่ามาหนุ่มลาวเฮาก็มาก็สามารถแวะได้ทาง
แม่น
แมน
ห้านเพิ่นอ
โดย
แม่น
ยู่ที่บ้านพินใต้เองเนาะ
แมน
โดย
โดย
อืม
เพราะว่า
ก็มาดิ่นมาเยี่ยมมายามกันพี่น้องเอ้ยก็ต้องมาทักทายกันก่อนครั้งแรกแม่น
ทำความรู้จักกัน อ่า
ก็ก่อนที่อ่าพูดคุยถึงเรื่องที่ว่ามักฮักเนาะ
อืม
ก็ต้องแบบว่าต้องมาดิ่นมาหัวนำกันก่อน
เป็นขั้นเป็นตอนขึ้นไป
โดย
ให้ลึงให้เคยกันก่อนเนาะสาวแก้ว
แม่น
แมนจะได้ฮู้กันสนิทกัน
อืม
แม่น
นิสัยใจคอกันเนาะ
โดย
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 อ่ามันจะได้ชัดเจนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมา
อืม
มาได้เนาะ
แม่น
เพื่อน
โดย
ด้านข้างเพื่อนใกล้บัตรอีกเลย
แม่น
อ่าเฮง
โอ
อยู่อันนี้สาวกับสาวเฮือนใกล้วัด
อืม้ แมน
คนละภาคทางเลย
โดย
ชาวนาวัด
<laughs> อ่าชาวนาวัดเนาะพี่น้องเนาะอืมดีดีดี
ก็ต้องมามาแวะมาอั่นมาเว้ามาลมนำเพิ่นก่อนเนาะตู้คำบ่แม่นว่า
โดย
โดย
บ่แม่นว่าขอเพชรปุ๊บโอ้ยสาวคนนี้คืองามแท้ข่อยจองเด้อบางทียังบ่ได้เว้ากับเพิ่นจักกัน
จะข้ามเลย
จักจะคำมันนะมันก็สิเป็นไปได้ยากเนาะตัวนี้
อ่า แมนนั่นแหละบาง
เพราะว่ายังบ่ทันฮู้นิสัยใจคอกันเด้
แมนอืม
โดยโดย
บางคนอ่าก็มีเรื่องเทื่อเห็นเนาะไปเปิดใจเห็นบ่เทื่อเอฟ
แม่น
ซี ว่าโอ้น้องขี้คุยอ่าจังซี่เนาะมันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
บางเทื่อเพิ่นก็มีเวียกมีงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แม่น
แม่น
บางเทื่อก็อีกอย่างเราก็ยังบ่สนิทกันอ่ายังบ่
ค่าหันค่านี้ แม่นค่าหันค่านี้บางที่ทางน้องเพิ่นอาจสิตอบคอมเมนต์ช้าแหน่เด็กหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยนำ
อ่า
เอฟ ซี เนาะเพราะว่า
แม่น
แต่ละคนมันก็ต้องมีภารกิจของไผของเราเนาะ
อ๋อ
แม่น
ทางน้องนี่แฮ่งสิอ่าอาจสิตอบช้าแล้วเพราะว่าเป็นแม่ค้าขายเครื่องเนาะ
โดย
แม่น
แม่น
แปลว่าบางที่ลูกค้าเข้ามาเด้เฮาก็สิว่าสิเอาแต่จับแต่โทรศัพท์ก็บ่แม่นเนาะ
โดย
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 มันก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
โดย การค้าการขายเนาะ
แม่น
แม่น
โดยโดย
เราต้องเอาการค้าการขายมาก่อน
โดย
โดย
เอาเนาะพี่น้องจังได
จั่งใดซุเฮา
ก็คือสิประมาณนี้บ่
โดย
โดย
อ่าหรือว่าจุ๊บจ้าจะคุยต่อบ่ก็ได้ได้
บ่เฮาก็รบกวนเวลาน้องเพิ่นก็
แม่น
อ่าหรือว่าเราก็จบกันเลยเนาะพร้อมกันเลย
อ่าสมควรแล้วโดย
โดยพร้อมกันเลยก็ได้
อ่าเพราะว่าไม่เป็นหยังหรอกพี่น้องเอ้ยเริ่มหิวแล้วแหละ
โดย แม่น
อ่าเด็ด
จักว่าน้องเพิ่นก็หิวข้าวแล้วจักเนาะพากันไปแต่งอ่าของอยู่ของกินก่อน
แม่นอืม กินแต่กินอ่ามี
แม่น
โดย
หยังในห้านมีหยังในห้าน
ก็มีหลายอยู่
มีหลายอยู่บ่
โดย
อืมกินได้ปะ
โดย
ได้
ฟรี
ฟรีไว้ทีหลัง
<laughs> โอ้ย
<laughs> อ่ะเนาะพี่น้องอ่ะเงินกินก่อนเงินมาทีหลัง
โดย
โดยโดย
อ่ะโอเค
แม่น
โดย
จ้ะเนาะที่อ่าทุกคนคือสิประมาณนี้อ้าว
โดยโดย โดย
โดย
สบายดีเนาะ
สบายด
โดย
โดียอ้าวพี่น้องเอ้ยกะจบเป็นที่เรียบร้อยเนาะคุยกับน้องนางเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกะขึ้นในคลิปนั่นแหละเนาะเป็นจังใดกะอ่าเพิ่นก็เปิดใจพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะลูกคำกะ
สบายดี
อ่าเข้ามาถ่ายนำ ลองเบิ่งพี่น้องเนาะอ่าเผื่อมี เอฟ ซี ของตู้คำ อ่าโสดยังอยากสร้างครอบครัวเนาะกะสิ จัดการให้พี่น้องเอ้ยอ่ะก็คือสิประมาณนี้ตู้คำก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อนะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อน เบิดสุขุสุขคนที่เข้ามาชมคลิปของตู้คำเนาะแล้วก็ปรากฏข้ามโฆษณาของตู้คำไป แล้วขอขอบคุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ตู้คำคือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง